สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสน วันนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับโครงการสอนรายวิชาคณิตศาสตร์และสถิติเพื่องานอาชีพนะคะ หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมวดวิชาสมรรถนะแกนกลางนะคะ จัดทำโดยนางสาวกฤชอร รัศมีรัชกุล ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษนะคะ วุฒิปริญญาตรี คบเอกคณิตศาสตร์ และสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ ที่สถาบันราชภัฏพิบูลสงครามนะคะ และวุฒิปริญญาโท กสม วิจัยและประมวลผลทางการศึกษาที่มหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ เป็นครูหมวดวิชาคณิตศาสตร์ แผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ อยู่วิทยาลัยเทคนิคพิจิตร สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะคะ โครงการสอนในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมวดวิชาสมรรถนะการกลาง รายวิชานี้มี สาม หน่วยกิต สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ เราจะเรียนทั้งหมด สิบห้า สัปดาห์ สี่สิบห้า ชั่วโมงนะ ผลลัพธ์และการเรียนรู้ระดับรายวิชา คำนวณและคำนวณและแก้ปัญหาใช้หลักการทางคณิตศาสตร์และสถิติ แก้ปัญหาในงานอาชีพนะคะ ส่วนปากกาสีเขียวตัวหนังสือสีเขียวนี้ กฤชอร รัศมีรัชกุลปรับปรุงหลักสูตรตามประเด็นท้าทายที่ทำไว้กับเทคนิคพิจิตรนะคะ อ่า ใส่คือส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์เข้าไปนะคะ จุดประสงค์รายวิชาเพื่อให้ข้อที่หนึ่ง รู้และเข้าใจเกี่ยวกับคณิตศาสตร์และสถิติเพื่องานอาชีพ ข้อที่สอง มีทักษะกระบวนการคิดและแก้ปัญหาโดยใช้หลักการทางคณิตศาสตร์และสถิติ ข้อที่สาม มีเจตนคติและจิตที่ดีในการวิเคราะห์และแก้ปัญหาสถานการณ์ต่างๆได้อย่างเป็นระบบ ข้อที่สี่ ประยุกต์ใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์และสถิติในการแก้ปัญหาในงานอาชีพ อ่ะ กฤชอร รัศมีชกุลก็ปรับปรุงหลักสูตรนะคะ คือข้อที่ห้า มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ สมรรถนะรายวิชา ข้อที่หนึ่ง ประมวลความรู้เกี่ยวกับหลักการแก้ปัญหาตามตักตามหลักคณิตศาสตร์และสถิติเพื่องานอาชีพ วิเคราะห์และให้เหตุผลการใช้หลักการทางคณิตศาสตร์และสถิติเพื่องานอาชีพ ข้อที่สามนะคะ คิดและแก้ปัญหาโดยใช้หลักการทางคณิตศาสตร์และสถิติเพื่องานอาชีพ ข้อที่สี่ ประยุกต์ความรู้โดยใช้หลักการทางคณิตศาสตร์และสถิติเพื่องานอาชีพนะ อ่า ข้อที่ห้าเป็นปากกาสีเขียวก็คือนะปรับปรุงหลักสูตรมีความคิดสร้างสรรค์คำอธิบายรายวิชานะคะ ศึกษาและฝึกทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ สถิติพื้นฐานตรรกศาสตร์กำหนดการเชิงเส้นและการประยุกต์ใช้ในงานอาชีพส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์นะคะโดยทำตามประเด็นท้าทายที่ ประเด็นท้าทายตามปีงบประมาณ กับที่เทคนิคพิจิตรนะคะกับตามปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ๋อช่วงนี้นักศึกษาเราก็ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ก็ส่งงานเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะเราสื่อต่างๆเนี่ยเราจะสอนรูปแบบผสมผสานค่ะมีทั้งทาง ไลน์ ทาง Facebook และทาง YouTube นะคะปรับปรุงหลักสูตรเพิ่มเติมโดยการคิดค้นปรับเปลี่ยนเป็นแบบอย่างที่ทีการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ผสมผสานตามรูปแบบซิบ้าที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์สำหรับนักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้เชิงวิชาชีพในการจัดกิจกรรมผ่านระบบอินเทอร์เน็ตหรือประยุกต์ใช้เทคโนโลยีนะคะในรูปแบบผสมผสานนะคะอาทิเช่นอ่า เอ่อนักศึกษาเนี่ยเขาจะได้ตั้งโจทย์เองถ้าเรียนกับคุณครูแล้วเขาก็จะได้ฝึกใช้ ไอ ที โดยการใช้แท็บเล็ตของคุณครูบางนักศึกษาบางคนถ้ามีก็จะใช้ของนักศึกษาแล้วฉายแล้วเราก็จะใช้ แท็บเล็ตเนี่ย ฉายขึ้นกับจอทีวีนะ แล้วบางชั่วโมงเราก็จะมีการเล่นเกมผ่าน Yahoo มีการสอบผ่าน Google Form แล้วก็มี PowerPoint มี Facebook มี ไลน์กลุ่มแล้วช่อง YouTube ของครูกฤชอร รัศมีชกุล เฟซก็ชื่อกฤชอร รัศมีรัชกุลนะคะ อ่าเราจะใช้วิธีการเนี้ยสอนนักศึกษาโดยใช้แบบผสมผสานโดยประยุกต์ใช้ในรูปแบบของ ซิปบ้าโมเดล แล้วก็ที่สำคัญเราจะส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์นะจนทำให้คุณภาพนักศึกษาสูงขึ้นและปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะหลักสูตรนี้มาจากหน้า แปดสิบแปด ของโครงสร้างหลักสูตรวิชาชีพชั้นสูงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมวดวิชาสมรรถนะแกนกลางสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการนะคะอ่ะกำหนดการสอนนะตั้งแต่สัปดาห์ที่หนึ่งจนถึงสัปดาห์ที่สิบห้าเราก็จะสอบปลายภาคนะ อ่ะสัปดาห์ส่วนหน่วยตรรกศาสตร์ตามประเด็นท้าทายที่ให้ไว้กับเทคนิคพิจิตรเลยค่ะหน่วยตรรกศาสตร์เราจะคิดค้นปรับเปลี่ยนและการพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ผสมผสานตามรูปแบบซิบบ้าที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์สำหรับนักศึกษาประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงนะในหัวข้อการอ้างเหตุผลนะคะการอ้างเหตุผลคือนักศึกษาทุกคนเนี่ยเขาจะตั้งโจทย์การอ้างเหตุผลเกี่ยวกับในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วโจทย์เนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะไม่ซ้ำกัน แล้วนักศึกษาก็จะนำเสนอผ่าน YouTube แล้วก็คลิปวิดีโอ แล้วก็ส่งผ่านไลน์ แล้วเราก็จะมาวิพากษ์กัน แล้วเราก็นักศึกษาก็จะได้บูรณาการวิชาภาษาไทยในการแต่งประโยคด้วยนะคะอ่า สัดส่วนคะแนนตามนี้เลยค่ะ หกสิบต่อสี่สิบ ตามที่วิทยาลัยเทคนิคพิจิตรกำหนดให้นะคะ แล้วการวัดผลและประเมินผลเนี่ยคุณครูก็จะแจ้งนักศึกษาทุกครั้งเพื่อเป็นข้อตกลงของแต่ละห้องของแต่ละแผนกวิชานะ เราจะเรียนไปอย่างมีความสุขนะคะ อ่า นี่คือโครงการสอนนะคะ ที่ครูกฤชอร รัศมีชกุลคิดค้นปรับเปลี่ยนและเป็นแบบอย่างที่ดี ในการทำกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบผสมผสานที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ในรูปแบบของซิบบ้าโมเดลนะคะ เดี๋ยวเราจะติดตามตอนต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ